ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับผมเต้สุวศิน OGL TV นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาน้องผมนะครับ มา1-1กับหัวแคนหรือว่าไอ้มาร์กนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมดีกว่านะครับ ระหว่างน้องผมกับมาร์คหรือว่าไอ้มาร์คนั่นแหละนะครับ ทุกคนก็ มาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับไป โอเคนะครับทุกคนเราก็อยู่ในเกมกันแล้วนั่นเองนะครับ เราจะจับ2ตัวนี้นะครับ มา1-1กัน ก็เดี๋ยวเรากดเริ่มเลยไป
พี่เดสามารถดูได้สองคนเลยเนาะ
ใช่
ดูนะ
จะพา2ตัวนี้มา1-1 กันโดยการอัดตัวนั่นเองนะครับคนดู
เดี๋ยวบอก พี่มาร์คได้พี่มาร์คเล่นปืนอะไรบอกหนูด้วยนะ หนูจะได้เตรียมใจไว้ก่อน
เรานั่งอยู่คนละโต๊ะกับน้องนั่นเองนะครับ ส่วนผมนั่งอยู่โต๊ะ stream โต๊ะเดิมมุมเดิม
ที่เดิมด้วย
ใช่
เงินเริ่มต้น500เหมือนเดิมด้วย
ไอวอจำกัดปะ
ไม่รู้
ช่างมันเถอะ
เพราะว่านี้เป็นคับแลนไง
ไอ้มาร์คตายแน่
พี่ดูใครอ่ะ พี่มาร์คมาใช่ไหม
ปาล์มกระโดดดิ เออพี่ดูปาล์มอยู่
ดูพี่มาร์คสิ ดูพี่มาร์คสิ ดูหนูใช่ไหมเนี่ย
มาว่ะคนดู
อยู่ไหนวะ หนูไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนอ่ะ
ซื้อไอวอลปะเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ
กรรมการจะไม่ลำเอียงนะครับคนดู
รู้แล้วอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาว่ะมาว่ะ เอาไงครับจังหวะนี้ สวยงามครับโอ้ย
หนูเผลอยิงหัวว่ะ ไม่เป็นไรหรอกเราก็ถือว่าเอาอัดตัวไงเนาะเพราะมันไม่ได้หัวชัดเนาะ
ท่านปาล์ม
เราไม่
อันนี้ใช่รหัสท่านปาล์ม
เราต้อง ไหน อันนั้นพี่ได้ดูหนูอยู่พี่ได้เปลี่ยนปืนเป็นพี่มาร์คไง
ก็ท่านปาล์มไง
ดูเอาปืนนี้ก็ได้เพราะว่าพี่อาร์เล่นปืนอะไรอ่ะ
แล้วหนึ่งสี่
มีหนูมี ice wall แล้วหนูอยากรู้เหมือนกัน ice wall จำกัดไหม
ไป จำกัดปะจำกัดแน่นอน
จำกัด
<laughs>
หนูอยู่ตรงนี้แล้ว พี่มาร์คมันไม่มาวะมันเล่นขอบอะ ทำไงดีวะ พี่มาร์คแม่งเล่นขอบ
ไม่รู้ดิ
หนูรู้เลยเพราะเล่นเหมือนหนูเราเมื่อกี้ไง
เอาไงครับคนดู อีกฝั่งหนึ่งเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว
พี่มาร์คอาจจะอ่อนให้หนูก่อนแล้วค่อยมาเอาคืนทีหลังก็ได้จริงไหมล่ะถ้าคนอย่างพี่มาร์คอะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพี่เต้ขอดูหน่อยดิ
กรรมการไม่ลำเอียง
พี่เต้บอกอย่าดูหนูดูพี่มาร์คไป
นั่นไงโอ้โห
พี่มาร์คยิงหัว พี่มาร์คยิงหัว
เม็ดเดียว
ใช่ เม็ดเดียวตายเลย
สุด
พี่เต้บอกอย่ายิงหัวไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงมันขี้โกงป่ะ แต่ช่างมันเถอะลูกกระสุนอาจจะผิดพลาดได้
ไม่จริงนะแต่พี่มาร์คตั้งใจยิงหัวจริงๆก็หนูเห็นพี่มาร์คยิงหัวงั้นตายแล้วหนูโอ้โห ยิงเฉยๆตรงเนี้ยแหละ
บ้าบอ ยืนเฉยๆทำไม นี่ไงใช้ปืนอัดตัวจริงด้วย ระวังปืนนี้ไว้ให้ดีด้วย มาครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เอาไง ฝั่งไหนจะชนะ มาดูกัน มาครับ ระวังนะระวังนะมันสับสโคบด้วยคนดู มาดูกัน
แพ้ไปเถอะ จะแอบอยู่ตรงนี้แหละ แล้วค่อยออกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาไม่เจอ หาไม่เจอหรอก
จังหวะนี้เอาไงเจอแน่นอน
ไม่เจอ
ออกมาวัดกันเลย
วิวงบีบอะ
หนีไง ได้ซื้อปืนบ้างวะ
ไม่ได้ซื้ออะ
เออนั่นแหละตายเนี่ย อุ้ย โอ้โหย
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เพราะว่าหนูแค่ เก็บตังค์แล้วเดี๋ยวคอยดู เล่นซองควงได้เนาะไม่จำกัด
ใช่
มาไม่กลัว
มาฝั่งนี้ก็เล่นซองควง
หนูเล่นซองยาว พี่เต้สมมติพี่เต้ดูพี่มาร์คแล้วเปิดไมค์บอกได้ปะ
ไม่ได้
หรอ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกตายก็คือตายเนาะ เราต้องเคารพ
เออ อีกฝั่งหนึ่งทำช่อง YouTube อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ทำมาดูกันนะครับใครจะชนะ หัวแคนกับรองแคนมา1-1เอ้ยหัวแคนกับลูกแคนมา1-1กัน
อยู่ไหนขอดูหน่อยอ๋อโหวิกามหนูเลยอะ ถ้ามาเจอกันก็ตลกเลยนะเนี่ย
จ้าเอ๋อะจ้าเอ๋ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้คะแนนฝั่งนี้เท่าไหร่วะช่างเถอะ2-1ไงครับจังหวะนี้
สอง
ท่านมาร์คเอาไง ตอนนี้ยิงกันยับครับโคโน่ เสียเปรียบตรงนี้นะครับเอาไง มาครับจังหวะนี้
เป็นหาที่เข้าก่อนเพราะว่าพี่อยู่ข้างในหนูไม่สามารถเข้าได้ พันยาก่อน
ระเบิดใช้ไม่ได้นะอย่าลืม
ใช่
มาครับคนดูตั้งไอวอลบังจังหวะนี้ใช้ไอ้นี่ยิงไป
โอ้ยหนูมีไอวอลแค่ลูกเดียวอ่ะ
จังหวะนี้ทำไงครับ หันตามไงโอ้โหตายแล้วหนึ่ง
บอกแล้วขอแข่งกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่หมา เราตัดสินละหนูต้องสู้ละใช่ไหมเนี่ย
รอบตัดสิน
สไนเลยนะ
ตามใจ รอบตัดสินแล้วครับคนดู
แล้วก็ต้องซื้อปืนรัวไปหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นจะเสียเปรียบ ไอวอลก็ซื้อไม่ได้อูตายตายตาย
มาดูกันนะฝั่งไหนจะแพ้
ถ้าหนูบอกได้หนูขอบอกเลย อย่าเล่น อย่าเล่นนอกวงเพราะหนูเล่นนอกวงไปซะแบบโอ้โหบ่อยแล้วอะ
มาต่อครับคนดู ตานี้เป็นตาที่4นะครับก็ประมาณ3-1นะครับคนดู
ไหนขอดูหน่อยอยู่ไหน
3-1 มาคนดูจังหวะนี้ ยิงมาชิวๆ แต่อีกไม่นานอาจจะล่วงก็ได้นะครับคนดู ขอดูแผนที่วงหน่อย อ๋อ คนดูเชียร์ฝั่งไหนครับสามารถกด1เชียร์ PSIUK กด2เชียร์ท่านปาล์ม เอาไงครับ ฝั่งนี้ใช้ไอ้นี่ ไงต่อไปไง กลางโคโน่อีกแล้ว ปาล์มระวังโคโน่คนดู โอ้ยสองควงครับฝั่งนี้ใช้สองควงฝั่งนู้นใช้ปืนไอ้นี่ เอาไงครับตอนนี้จะตายไหมตายไหมโอ้โห
ตาย ตาย สี่
คนดู เดี๋ยวกดเชิญมาถาม
โอ้ย เปิดหน้าต่างแล้วร้อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาคนดูแป๊บหนึ่งนะ
อ๋ออะไร
เดี๋ยวกูปาล์มกดเชิญท่านมาร์กมาสิ
พี่เต้เชิญสิ
ปาล์มเชิญให้หน่อย เดี๋ยวปาล์มค่อยเชิญพี่มา
เสร็จแล้ว เชิญทั้งสองคนแล้ว
มาร์กรับปะ
รับแล้วพี่เต้ก็รับแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็เอาเครื่องพี่เต้สิ
แค่คนเดียว
เร็ว
พี่เต้ก็ต้อง
เป็นไง
ก็ปิดไมค์เครื่องพี่เต้
ไป
พี่ต้องปิดไมค์ก่อนเครื่องพี่เต้อะ
พี่ไม่ได้เปิดใหม่
ตายหรอ
โอ้ยเอามาก่อนสิ
ตายหรอ
ปิดการได้ยินไม่งั้นมันที่หนูมันก็เปิดเครื่องหนูไม่ได้เหมือนกันไม่งั้นเสียงมันจะหอน
มันก็ปิดการได้ยินเครื่องปาล์มสิ
จานต้อง
ปิดการได้ยินเครื่องหนูมันก็ปิดไมค์ไม่ได้
เออจริงว่ะ เรื่องจริงเรื่องจริง มา ฮัลโหลฮัลโหล จะแก้แค้นกันป่ะ ไอจะแก้แค้นกันเปล่าไอปาล์มอาจจะแก้แค้นคืนก็ได้นะ
แก้แค้นได้ไงไม่
ฮะ
มีบ้าน
เออ ได้เดี๋ยววันไหนมันแก้แค้นเดี๋ยวพี่สร้างให้เอง
แล้วเอาใจ
เออ แต่ผู้หญิงของมึงอ่ะ เอามา1-1ด้วยนะ เดี๋ยววันไหนกูสร้างให้
ได้เดี๋ยวเอา UID ให้นะแอดไปเถอะ
<laughs> อะไรนะ
เดี๋ยวเอา UID ให้
อ๋อ มึงเป็นคนท้ามาแล้วกัน ท้าได้วันไหนบอกกูวันนั้นแหละ
ได้ก็
ได้ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอ่ะครับ มาดูกันดิฝั่งหัวหน้าแคนกับฝั่งลูกแคนใครมันจะตึงกว่ากัน
เนี่ยให้ไปแล้ว
อ๋อแป๊บหนึ่ง
วันนี้ก็เคยขึ้นเล็กใหญ่สองครั้ง แล้วก็เล็กสี่สองครั้ง
ขี้โม้เปล่า ขี้โม้เปล่ามัน ขี้โม้เปล่า
มารีเลี้ยงแล้วเหรอ
เออนั้นเดี๋ยววันไหนเชิญมา1-1ไปดีกว่า
โอเคเจอกัน
โอเคเจอกัน โอเคนะครับคนดูครับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับ ทุกคนแล้วก็
บอกกันนะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปเลยโก้